ตื่นเช้าครับรดน้ำต้นไม้ นี่ ต้นนี้ซื้อมาสองพันครับต้นฉัตร อันนี้ มอนเตอร่า ไซใบสักใบใหญ่ อันนี้ ต้นมิกกี้เมาส์ อันนี้สวนหอม ครับ เราเน้นแต่ไม้ประดับแบบเน้นๆครับ ราดน้ำลงไป ข้างๆปลูกหญ้า ให้วิวสวยๆครับ เดี๋ยวมาลดหญ้าแดงเม็กซิกันอยู่นู่น อันนี้ต้นใบเหลืองๆไม่รู้ต้นอะไร กล้วยเกิดเอง กล้วยเก่า ปวดท้อง